skill แรกก็แรงนะแต่ว่ามันจะใช้ยากนิดนึงนะเพราะว่ามันต้องรอเวลาถึงจะให้มันแรงอ่ะ นี่ไงโอ้ตาย โอ้อีกนิดเดียวเองอ่ะสตอม เฮ้ย นี่ไง1-1ฮะ1-1ฮะ1-1 5 วิ5 วิเรามีเวลาแค่5 วิเท่านั้นได้ปะ ถอยก่อนถอยก่อน นี่ไง ตัวมัน มา นี่ฮะคือถ้า1-1กับ carry ได้ค่าชัวร์แล้วเฮ้ยได้แล้วนี่หว่า1-1เลยฮะ เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนไม่รอด เฮ้ย เกือบได้2แล้ว นั่นไงมันมาป่วนอีกแล้วพวกเนี้ยเอาไม่ได้ฮะ ผมว่า1-1กับเดอะฮักได้นะ1-1กับมึงเลยแล้วกันเนี่ยป่วนดีนักใช่ไหม โอ้สู้ไม่ได้ว่ะเฮ้ยเกือบไม่ได้ นะ เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวรอ skill ก่อนเดี๋ยวสาด skill เข้าไปเรื่อยๆ1-1เลยมาโอ้โหมึงจะไปไหน โอ้โหโดนซีซีเอ้า fail อีกแล้ว โอ้เกือบตาย โอ้โหเกือบไม่ได้นะเมื่อกี้ โอ้เดี๋ยวฮะเรากำลังชาร์จอยู่ แม่งจับขาเราฟาดเลยคือโดน cancel skill อะเกือบพลาดเมื่อกี้
Familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะครับวันนี้นะฮะเราวิ่งในเกม Marvel Super War เช่นเคยนะสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ตัวใหม่เลยนะครับซึ่งมีชื่อว่า Magik นะ ไอตัว Magik นี่เป็นฮีโร่ fighter ที่มีพลัง damage ในช่วงต้นเกมค่อนข้างที่จะสูงนะคือ เขามี skill มีเขาเรียกอะไร damage ติดตัวที่ ค่อนข้างสูงตั้งแต่เริ่ม เกมเลยนะ
I think I'll let my demonic self out to play.
ก็น่าจะเป็น fighter ตัวหนึ่งแหละที่ late มาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแล้วก็มี skill เหมือนเอาไว้ solo queue โดยเฉพาะคือ ulti เขาครับเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้เป็นการจับครั้งแรกนะ skill แรกจะเป็นการชาร์จครับผมชาร์จแล้วก็เคลี้ยงดาบไปอย่างนี้ฮะเหวี่ยงดาบไปอย่างนี้ยิ่งชาร์จนานยิ่งแรงนะสามารถแรงได้สูงสุดถึง 300% เลย ซึ่งถือว่าแรงมากนะ 300% ก็คือ3เท่าครับผมก็คือ damage ของ skill แรกจะบวกตาม damage ของเรานะ บวกตาม damage ของเราแล้วบวกอีก 50% นะครับ เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อน skill ที่2ก็จะเป็นการ <coughs> ฟาดคลื่นพลังไปอย่างนี้ฮะแล้วก็สามารถฟื้นฟูเลือดเราได้ด้วยนะ ส่วน skill แรกก็เวลามาฟาร์มป่าผมแนะนำไม่ต้องง้างนะไม่ต้องง้างนานมันช้าครับจะทำให้เราฟาร์มช้า ฟันไปเลย โดน first แล้วครับ อ้าวทีมเราได้นี่หว่า โชว์อย่างนี้นี่ อ้าวยังไม่ได้ใช้ skill ลงทันเลย <laughs> ลืมฮะลืม ตอนแรกว่าจะเอามายืนเลนบนแล้วแต่มีคนเอามายืนเลนบนแล้วผมก็เลยเอามายืนเลนเอามายืนป่านะน่าจะป่าได้คิดว่า ส่วน skill ที่3ก็จะเป็น skill เราคลิกค้างไว้อย่างนี้ครับแล้วมันก็จะวิ่งไปวิ่งไปแล้วก็ จะเหมือนติด stun นิดนึงนะ ติด stun นิดนึงถ้าโดนศัตรู นี่ ชึบชึบชึบ skill ulti จะเป็นการขังศัตรูไว้นะครับแล้วก็1-1เดี๋ยวผมจะเน้น1มาเลยนะเน้น skill 1 มาเพราะว่าผมคิดว่าตัวนี้น่าจะแรงที่ skill 1เป็นหลักโหเลนล่างจับไป2ตัวแล้ว
An enemy hero has been defeated.
มันไม่ได้เหวี่ยงดาบนี่หว่า อ๋อตอนแรกคิดว่าเหวี่ยงดาบแต่ว่าพอมาดูแอนิเมชันดีๆ แล้ว
An enemy hero has been defeated.
มันวิ่ง รอบวง วิ่งรอบวงเร็วๆอ่ะ
Enemy hero missing.
ตัวนี้น่าจะจับยากนะ เฮ้ยแต่ว่าเขาออกมาอย่างนี้ เฮ้ยไอ้เหี้ย นี่ไงโอ้โหไม่ได้ มาจิกทีมเข้ามา skill ติดตัวผมยังไม่ได้อ่านนะกำลังจับคู่อยู่แล้วมันจับคู่เสร็จก่อนเลยไม่ได้อ่านว่ามันคือ skill อะไร นี่ไง skill แรกก็แรงนะแต่ว่ามันจะใช้ยากนิดนึงนะเพราะว่า มันต้องรอเวลา
An enemy hero has been defeated.
ถึงจะให้มันแรงอ่ะ นี่ ไง
An enemy hero has been
เฮ้ยโอ้โหตาย
defeated.
โอ้อีกนิดเดียวเองอ่ะสตอมอยู่ห่างเราเกินไปถ้าสตอมอยู่ใกล้กว่านี้ผมอาจจะรอดนะ
You've been defeated.
ยิ่งชาร์จนานยิ่งแรงนะ แต่ว่าถ้าชาร์จนานเกินไปมันก็จะเสียเวลาไงเวลาเราฟาร์มเราต้องเร่งนิดนึงเราไม่จำเป็นต้องชาร์จนานครับ พอประมาณพอ เดี๋ยวเราได้ ulti แล้วเดี๋ยวต้องลองใช้ ulti ว่าถ้าขังศัตรูแล้วเนี่ยมันต้องมีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรแน่นอนซึ่งผมยังไม่ได้อ่านนะ <laughs> อันนี้ยังไม่ได้อ่านเลยคือ ซื้อปุ๊บ แล้วก็กดจับคู่เลยไปลองนิดนึงแล้วแต่ยังไม่ได้อ่าน skill แต่พอกำลังอ่านอยู่เกมมันเริ่มก่อนไง โอ้ยทีมเราโดนแล้วอ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ครับถ้า 1-1อ่ะ
An allied hero has been defeated.
ถ้า1-1 มันจะเป็นแบบเมื่อกี้ครับผม นี่ครับถ้า1-1มันจะเป็นแบบนี้ฮะ โอ้โหเราเสือกเข้าไป 1-1ในป้อม
KO. An allied hero has been defeated.
ทุกคนจะมองไม่เห็นเรานะครับท่านเรา1-1อ่ะ1-1คือนี่ skill ulti ครับผม จะ1-2ครับ1-2ดีกว่า ถ้า1-2คิดว่าน่าจะ work กว่าเพราะว่า2ก็เป็นดูดเลือดไง1ก็เป็น damage เดี๋ยวผมจะหาโอกาสดีๆ เนี่ยเขาง้างเห็นไหมเขาง้างแล้วเขาฟันไปอย่างนี้
Attack.
เฮ้ย นี่ไง1-1ฮะ1-1ฮะ1-1ฮะ5วิ5วิเรา มี
An allied hero has been defeated.
เวลา แค่ 5วิเท่านั้น ได้วะ
An enemy hero has been defeated.
ถอย ก่อนถอยก่อน skill นี้สามารถใช้วิ่งหนีได้ด้วยนะ เพราะว่ามันเพิ่มวิ่งเร็วตอนที่เรากดใช้ ขู่อยากเข้าไปเอามาก ไอ้นี่ปวดนะมิสเตอริโอปวดเดี๋ยวไปดูบนไปช่วยเขาก่อนดีกว่า
Protect allied turret.
โชะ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  โชะนี่เรียบร้อยเสร็จเรา
An allied turret has been destroyed.
work อยู่นะ 1-2 work อยู่ครับ
An enemy hero has been defeated.
ทำให้เราบวกได้เรื่อยๆโดยที่ ตายได้ยากประมาณนั้น ผมจะ last creep เขา มันรู้
An enemy hero has been defeated.
ป่ะ มันรู้มันไม่ตีเลยอะ นี่ skill เล่นๆ โอ้โห โอ้ยไม่ทัน ถอยก่อนไม่เอา เอ้ากดผิดโอ้ ลั่น
An ally hero has been defeated.
มาเอา เสือดำไหมเพื่อน มีคนมาตีช่วยไหมเนี่ย ไม่มันจะเอาทีไรมันก็บวกอะ เฮ้ยได้นะอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาต้องมาเข้าป่านี่แน่เลย ผมว่าแล้ว
Protect ally turret.
โอ้โหทันไหมเนี่ยไม่ได้ไม่สู้ว่ะมันออกอะไรวะ
Defeated.
item เขาก็ยัง ไม่ถึงไหนเหมือนกัน โอ้แต่เงินเขานำเราอะ โอ้โหไม่โดนอะ นี่ ไง
An enemy hero has been defeated.
กับ carry ที่บอกเลยว่าเราฆ่าง่ายมากครับ ถ้าจับเขาได้นะ
Rampage!
โอ้แต่ carry เราโหดมากครับ นี่ ไง
An enemy hero has been defeated.
เห็นไหม skill แรกมันไม่ต้องง้างนานก็ได้ครับเดี๋ยวไม่ได้ฆ่านะ
Amazing!
<laughs> ถ้าจังหวะที่จะได้ฆ่าก็ไม่ต้องง้างเลยฮะ ปล่อยเลย
An enemy turret has been destroyed.
เฮ้ยเหมือนมันจะตีรัวๆว่ะ เหมือนมันจะตีรัวๆว่ะผมว่าน่าจะเป็น skill ติดตัวแต่ผมยังไม่ได้อ่านเงื่อนไขเลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะ
Attention!
ไอ้ skill ติดตัวมัน
An ally hero has been defeated.
มา
An enemy hero has been defeated.
นี่ฮะ คือถ้า1-1กับ carry ได้ค่าชัวร์ ว่า carry สู้เราไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็น fighter
Protect ally turret.
ฟาร์มก่อนครับ เราได้ดาบอันนี้ยัง ดาบราตรี เดี๋ยวต้องมีแก้มือแน่อันนี้คือเกมแรกเลยนะ จับมาก็ ใส่เลยฮะ ดูว่าเขาออกยังไงแนวทางของเขาแนวทางของเขาคือเจาะเกาะน่าจะดาบราตรีเหมือนเราชิ้นต่อไป เดี๋ยวถ้าเราได้ดาบราตรีแล้วเราจะเอาอะไรต่อวะ เดี๋ยวให้มันได้ก่อนนะ ไปไหนแล้วอ่ะเอ้ยได้แล้วนี่หว่า1-1เลยฮะ เฮ้ย ไปไหนไปไหนไปไหนไม่ รอด
Victory streak.
เฮ้ย เกือบได้2ละ
Incredible!
แต่ว่าเมื่อกี้ <laughs> สตาร์ลอดคือ มันจะวิ่งหนีเราครับผมแต่ว่ามันโดนขังไงถ้า skill 1-1เรามันขังปุ๊บคือหนีไม่ได้ อ๋อจะเป็นดาบนี่เหรอไม่เอาผมเอาเป็นเจาะเกราะเลยแล้วกันผมว่าน่าจะ work กว่า เจาะเกราะดูดเลือดไหมลองดูไหมเพราะว่าเหลืออีก2ชิ้นก็จะ full แล้ว ดูดเลือดมันจะ work ไหมวะคิดว่าน่าจะ work นะต้องลองวะ นี่ไง โอ้โหสู้ไม่ได้ครับสู้ The Hulk ไม่ได้ skill 1-1ก็สู้ไม่ได้อยู่ดี พอก่อน skill มัน cooldown แค่ 30วิครับ
An enemy turret has been destroyed.
โอ้โห เกือบแล้ว เอ้ยว่าจะมาลาดสักหน่อย ไปเอาเสือดำไปเอาเสือดำ เสือดำจะได้ buff โจมตี 20% นะ 20% นี่คือเยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆนะอย่ามองข้าม ทำให้เราได้เปรียบใน fight ได้ ตอนนี้ kill ไป6แล้วว่ะแต่ว่าทั้งทีมมัน27 kill นะ
Shut down. An enemy hero has been defeated.
โอ้โห ฆ่าไป10ตัวแล้ว carry เราคือดุมากครับ แบกเราเลยดีนะเนี่ยมี carry แบกให้ไม่งั้นเราอาจ จะเน่าก็ได้เพราะว่าเราเล่นห่วย มาก
An allied hero has been defeated.
เฮ้ย ไม่เป็นอมตะคิดว่าน่าจะเป็นอมตะถ้าเป็นอมตะมันต้องมีกากบาทบนหัวเรา คิดว่า skill แรก ตอนใช้งานไม่เป็นอมตะ
Protect allied turret.
การคีบ ก่อน
An allied hero has been defeated.
โอ้ยบน มันจะรอดไหมเนี่ยผมว่าไม่น่ารอดว่ะ แล้วช่วยมันยังไงดีเนี่ย1-1สักตัวแล้วกันนะ โอ้โหก็โอ้ดันมา1-1กับเดอะฮักอีกนะกูเนาะ
An allied hero has been defeated.
1-1กับเดอะฮักมันไม่รอดฮะ ตามไหมน่ะ ตามมาเด ถ้าเดอะฮักเลือดไม่น้อยจริงอย่าเป็น1-1กับเขานะสู้ไม่ได้ ขอฟาร์มก่อน
Protect allied turret.
เราจะได้เจาะเกาะหรือยังยังฮะอีกนิดนึงใกล้ละ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 กูตายตายกู
Protect allied turret.
เฮ้ยมาเวทเดี๋ยวโอ้โหตามไม่ทันว่ะ ผมว่ากลับดีกว่า <laughs> จะเน่าแล้ว
Nice assist.
I'll open the portal and get us home.
An enemy hero has been defeated. Nice assist.
30-17
An enemy hero has been defeated.
โหนี่เราถือว่าตายเยอะนะในทีมเพื่อ นตายนิดเดียวเอง
An allied hero has been defeated. An enemy hero has been defeated. Attention!
โอ้โห12ตัวแล้วไอ้นี่9ดูดิมันแทงแล้วเนี่ยออกของซับอีกมันฆ่าไป9ตัวแล้วเนี่ย สุดยอดเลยว่ะมันดุว่ะ
An enemy turret has been destroyed.
สบายฮะเกมนี้ เอามาลองเล่นแต่เจอทีมแบกแบบนี้ครับผมชิลเลย ทำไมรู้สึกว่ามันตีไม่แรงเลยวะ หรือเราออก damage ไม่หนัก เพราะผมออกขวานมาด้วยไงขวานมันเพิ่ม damage แค่70แต่มันทำให้เราถึกแล้วก็
Attack Surtur!
เจาะเกราะศัตรูด้วยนะ
An enemy turret has been destroyed.
เปิดเกราะให้เพื่อนก่อน ชิ้นต่อไปเอาเป็นไอ้นี่ไหม
An ally hero has been defeated.
ดูดเลือดไหมไม่เอาดีกว่าเราไม่ได้สับรัวขนาดนั้นฮะ
Victory streak!
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
Rampage!
กำลังดูของอยู่ <laughs> มาให้ค่าเฉยเลย เดี๋ยวดูเชิงก่อนฮะดูเชิงก่อน ดูเชิงก่อน
Retreat.
เอาเซอร์เหรอมาดิมา
Retreat.
มา
Attack Surtur!
มาตีช่วยดิ นั่นไงมันมาป่วนอีกแล้วพวกเนี้ย
Retreat.
เอาไม่ได้ฮะ ผมว่า1-1กับเดอะฮักได้นะ 1-1กับมึงเลยแล้วกันเนี่ยป่วนดีนักใช่ไหม โอ้สู้ ไม่ได้ว่ะ
An ally hero has been defeated.
เฮ้ยเกือบไม่ได้
Nice assist.
ฮะ บอกินรถ
Nice assist. Double KO. Assemble.
ไอ้มึงส่วนยืนเดี๋ยว
Amazing.
ไอ้มึงส่วนยืน
An enemy hero has been defeated.
โอ้โอ้ตาย จึ๊กโอเคลัดได้ครับกลับบ้าน ก็จะได้หรือยังเนี่ยชิ้นนี้อีก 1,200 ตอนนี้เรา800แล้ว8 9 10 11 12อีก400ครับ400ตีคลิปไม่กี่ตัวก็ได้แล้วโอเคปล่อย
An ally hero has been defeated.
เซอร์เลยกัน ตอนนี้สตาร์ลอดเราตายนะคือตัว damage หลักของเราคือสตาร์ลอด มันออกของนี้เหรอ ผมก็เล่นไม่ค่อยโหดนะสตาร์ลอด เขาอาจจะเล่นเก่งก็ได้ แล้วก็ คือถ้าผมออกของแบบเขาผมอาจจะเล่นไม่ได้แบบเขาก็ได้ มันแล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนฮะ ผมจะเป็นแนวยืนยิงซะมากกว่า มาตีช่วยกูน้อย ชึกโอ้ 1,600 เหรอผมว่าไม่แรงว่ะ <laughs> skill แรกไม่แรงว่ะไม่จำเป็นไม่ต้องง้างนานก็ได้นะ ง้างตั้งนาน damage 1,600 เองเราตีที700อ่ะดูดิ เนี่ย skill นี้2ที800อ่ะ คือเราตีธรรมดา ได้หลายทีกว่า skill 1ทีเดียวอ่ะนึกออกไหม มันไม่คุ้มว่ะ
Nice assist.
An enemy hero has
โอ้โหดูไอ้นี่เมืองแท้ง โคตรพ่อแท้งอ่ะ
An ally hero has been defeated.
จะไปไหน <laughs> คือมันมอบตัวเลยฮะ เฮ้ย
Double KO.
ไอ้สัตว์เอ้ยตาย
Victory streak.
โดนเราขังแล้วมอบตัวเลยคือเลือดน้อยมากเมื่อกี้
Down.
เกิดแล้วเดี๋ยวดู มาจิกของเขาออกของก็คล้ายๆเรานะแต่ว่าของเขาจะเป็น damage ต้นเกมมากกว่าเราก็เลยสู้ไม่ได้ไงต้นเกม
Protect ally turret. Retreat. An ally turret has been destroyed.
ถอยถอย ถอยถอย เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวรอ skill ก่อนเดี๋ยวสาด skill เข้าไปเรื่อยๆ 1-1เลยมา โอ้โหมึงจะไปไหน โอ้โหโดนซีซีเอ้า fail อีกแล้ว
An enemy hero has been defeated.
โอ้เกือบตาย โอ้โหเกือบไม่ได้ฮะเมื่อกี้
An enemy hero has been defeated.
โอ้โหเดอะ ฮักเรากำลังชาร์จอยู่
Shut down.
แม่งจับขาเราฟาดเลยคือโดน cancel skill อะเกือบพลาดนะเมื่อกี้ อ้าวเพื่อนจะจบแล้วนี่หว่ากูยังอ้าว <laughs> เหี้ยยังฟาร์มอยู่เลยเพื่อนจบแล้วฮะโอเคจบเกมแล้ว เกมนี้สตาร์ลอดน่าจะ MVP ไปนะ เอาไม่ได้ว่ะไอ้นี่ได้อะ โคลอซัส ฆ่า9ตาย4 assist 20มึงดุไปไหนวะ นี่มึงเล่นแทงนะเนี่ย ดูเรามีหน้าที่อะไรในทีมไม่ค่อยมีบทบาทครับ <laughs> damage แค่ 13% เองอะ บทบาท 32% ฮะคนอื่นเนี่ย 65 73% นี่ยังดุ อ่ะไปแล้วครับเดี๋ยวต้อง ฝึกเล่นก่อนเดี๋ยวมีแก้มือแน่ไปแล้วครับผม